ตามเพื่อน เอาผึ้งเรียบร้อยแล้ว ดับครบแล้วครับ ถ่ายไม่ได้เลย ดูเลือดอาบเลยได้เนี่ย หนาม ทานแม็กก็พาลุยวันนี้ <laughs> มาสองคนครับ ไปเฮ้าไปเบิ่งกันขี้ไฟต่อ ดูขี้ไฟก่อนครับ ก่อนออกจากพื้นที่ เพื่อความชัวร์ ผึ้งใหม่ครับผมเลยไม่ได้ถ่ายได้แต่หัวน้ำประมาณสักขวดหนึ่งนี่แหละ แต่ต้องเอาครับผมวันนี้มาไกลมากเลย รังแรกด้วยครับ ไม่เอาก็เลิกไม่ดี นี่ครับที่เอา ผึ้งเชียงกระดาษอยู่เลยแม่กำขี้เพิงเนี่ย เพื่อได้ไปต้มถอนขนหนู นี่ครับข้างบน เดี๋ยวน้ำผึ้งไปดูข้างนอกครับผม หนามเล็บเดี่ยวเยอะนี่ เดี๋ยวถุงรั่ว ไปไม่มีละ ทางเดียวเขามาเมื่อกี้ นี่นี่แม็กแม็กแม็กนี่ซ่องนี่ <laughs> เป็นหูละ ไปครับผมดูนี่มันจะหนามเล็บเดี่ยวได้นี่ เห็นว่าห้อยห้อยห้อยมีดฟัน จำได้อยู่ เออเดี๋ยวเราออกไป ทางทางเลยเด้อ ไปครับ หาทางออกก่อน ไม่รู้จะออกทางไหนได้นี่ นู่นพานแม็กมุดไปดูต่อ เอายากมากเพื่อนๆรังแรก ยากจริงๆครับ เนี่ยครับดงหนามเลย แต่รังแรกขอครับผมจะใหม่แต่แก่ก็ต้องขอ วันนี้ที่ยี่สิบห้าครับผม ยี่สิบห้า มีนา หกเจ็ดครับ เดี๋ยวไปดูน้ำข้างนอก ผ่านแม็กเขามุดเข้าไปดูผึ้งต่ออยู่ เดี๋ยวเขาออกมา ดูครับ ดงเล็บเดียว เห็นผึ้งบินเข้ามาครับผมตอมดอกติ้ว บินเข้ามาก็เลยต้องตาม โอ้ นี่ครับ ถึงถนนละ ดูน้ำครับผม เพื่อน พอได้อยู่ครับ สักขวดหนึ่งขวดกว่าๆอยู่ เหนื่อยเพื่อน เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนครับผมเดี๋ยวไปเดินดูผึ้งต่อ ครับผมเพื่อน มาเจอผึ้งมาลงเกาะใหม่ครับ นี่ครับเสียงให้ลืมเลย กลับมารถครับผม เจอผึ้งมาลงเกาะใหม่ นึกว่าเสียงอะไร เพื่อน โอ้ฝูงใหญ่อยู่เพื่อน มาลงเกาะใหม่ เบาๆครับผมเดี๋ยวเขารู้ตัวว่าเราเห็นเขาเขาจะย้ายหนี เดี๋ยวให้มาดูใหม่ครับ ครับผม เจอมิ้มข้างทาง ตัดเลยครับผมเจอมิ้มข้างทางก็ตัดเลย อืม โอ้หัวน้ำ หัวน้ำโป๊ะเลยครับ โอ้ขาวโบ๊ะเลย ขาวโบ๊ะเลย ขอหมดครับผม ขาวโบ๊ะเลยเดี๋ยวเหน็บไว้ก่อน ไม่เห็นไหมเพื่อน โอ้โห แตกหมดแล้ว เกะกะ ขอครับผม เกะกะครับผม ขอขอขอ คาโบะ น่าจะไม่ถึงสิบวันครับผมเนี่ย อืม อืมหัวน้ำ ขาวโบ๊ะเลยครับ สวยสวย อืมสวยครับผม เก็บก่อน ดับไฟก่อน ใช้กระดาษกล่องครับผม กลับถึงบ้านแล้วครับผม น้ำสวยอยู่ เห็นฟ้ามืดๆครับผมกลัวออกป่าไม่ทันก็เลยรีบกลับครับ เจอแต่ผึ้งใหม่ นี่ครับรังเมื่อวานหยดไว้เมื่อวานที่ได้มา หยดทิ้งไว้ก่อนครับผม น่าจะสองขวดอัพอยู่ครับ แบ่งเข้าไปแล้วครับผมแบ่งเข้าไปแล้วตัดแบ่งเข้าไป เหลือน่าจะประมาณนี้แหละครับ ในรังวันนี้น่าจะน่าจะขวดอัพครับผมขวดกว่าๆน้ำคนละส่วนคนละสีครับนี่ออกเหลือง ใช่ไหม นี่ออก เหลืองเข้มครับผม มันจะต่างกันแต่ละโซนแต่ละพื้นที่เพราะว่าผึ้งมันตอมเกสร ไม่เหมือนกันครับผมดอกไม้อะไรที่มีอยู่ใกล้ๆเขาก็เก็บครับผม นี่ครับหยดไว้ น่าจะสองขวดอยู่ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ